ครับ ในส่วนของการติดตั้ง Windows นะครับ ก่อนอื่นเลยเราต้องมาดูในตัวของดิสก่อนนะครับ ว่าเราเป็น GPT หรือว่า MRB นะครับ เราอาจจะโหลดโปรแกรม Omni Partition มาทดสอบนะครับ ว่าเป็นรูปแบบไหน สามารถดาวน์โหลดได้ตามอินเทอร์เน็ตเลยนะครับ เมื่อเราเข้าโปรแกรมมาแล้วนะครับ ให้เรามาเช็คดิสที่เราต้องการติดตั้งนะครับ ว่าตอนนี้เป็นอะไรอยู่ ในส่วนนี้นะครับ ดิสที่ผมต้องการติดตั้งเป็น GPT แล้ว สำหรับใครที่ยังเป็น MRB อยู่ให้เรากดตรงเปลี่ยนเป็น GPT แล้วก็กด Apply ได้เลยครับ เมื่อเราเตรียมฮาร์ดดิสก์เสร็จแล้วเราก็ไปเริ่มต้นติดตั้งกันครับ ครับ ต่อมานะครับให้เราทำการใส่แฟลชไดรฟ์แล้วก็ฮาร์ดดิสก์ที่เราเตรียมไว้ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เปิดเครื่องได้เลย เราก็ทำการบูตเครื่องนะครับ แล้วก็กดในส่วนของบูตเมนูนะครับ แต่ละเครื่องจะไม่เหมือนกัน ให้เราดูว่ามันต้องกดอะไรนะครับสำหรับของผมก็กด F8 นะครับ แล้วก็เลือกมาในส่วนของ Boot UEFI USB นะครับ กดเข้าไปเลย Enter ครับ หลังจากเข้ามาในหน้านี้นะครับ เราก็ทำการเลือก Windows ที่เราต้องการติดตั้งไปเลย กด Boot Normal Mode หรือว่า Win Boot Mode ก็ได้นะครับ ในส่วนนี้ผมจะเลือกในส่วนของ Win Boot Mode ครับ เมื่อเราเข้ามาในส่วนของหน้านี้แล้วนะครับ ให้ทำการกด Next ไปเลย แล้วก็ทำการ Install Now กดติ๊กแล้วก็กด Next ครับ ในส่วนนี้ให้เรากดตรง Custom นะครับ เพื่อให้ Windows ไม่อัปเดตจะได้เพื่อความรวดเร็ว ทำการ Format ให้เรียบร้อย แล้วก็กด Next แล้วก็กด Next ไปเลย รอ Windows ทำการติดตั้งครับ เดี๋ยวเราจะข้ามไปตอนเสร็จเลยนะครับ ปล่อยระบบทำงานเรื่อยๆจะมาถึงหน้านี้นะครับ ครับ พอมาถึงส่วนนี้นะครับ ให้เลือกประเทศนะครับ ผมจะกด Yes ไปเลยนะครับ เดี๋ยวค่อยมาตั้งค่าทีหลัง กด Yes อีกที ส่วนคีย์บอร์ดเราก็สามารถเพิ่มภาษาไทยได้เลยนะครับ แล้วก็ทำการรอสักครู่นะครับ ครับพอมาถึงส่วนนี้นะครับ ให้เราเลือกเป็นบุคคลธรรมดาหรือว่าเป็นบริษัทนะครับ ผมเลือกเป็นบุคคลธรรมดาแล้วกด next ไปเลย ส่วนนี้ถ้าใครมีอีเมลก็สามารถใส่อีเมลไปได้นะครับ ส่วนผมจะใช้เป็น offline account ไปก่อน กด next ไปเลย ใส่ชื่อนะครับที่เราต้องการ Password ผมจะเว้นว่างไปก่อนนะครับ กด next ได้เลย ส่วนตรงนี้เราจะติ๊กก็ได้นะครับ ส่วนตัวผมจะกดติ๊กออกทั้งหมด เพราะว่าผมไม่ได้ใช้บริการของเขานะครับ กด skip ไปเลย แล้วก็รอให้ Windows ตั้งค่าให้เสร็จสิ้นนะครับ ครับ ก่อนอื่นก็เราจะทำการอัปเดต Windows นะครับ เพื่อจะให้ระบบค้นหา driver โดยอัตโนมัตินะครับ ไปที่ Setting รูปฟันเฟืองเลยครับ ไปในส่วนของ Update and Security นะครับ แล้วก็ Check for Update เลยครับ ให้ระบบทำการอัปเดตไปอัตโนมัตินะครับ ระหว่างนี้เราก็มาทำการตั้งค่าเพิ่มเติมนะครับ เพื่อความลื่นของ Windows ส่วนไหนที่ไม่สำคัญก็นำออกไปได้เลยครับ ต่อมาผมก็จะทำการ ตั้งค่าในส่วนของเวลานะครับ ไปที่ กดปุ่มค้นหานะครับ แล้วก็พิมพ์ว่า Control Panel นะครับ ครับ พอเราเจอแล้วเราก็ คลิกขวานะครับ แล้วก็กด Pin to Start ได้เลยนะครับ เพื่อครั้งต่อไปจะได้ใช้งานง่าย แล้วเราก็ทำการเข้าไปที่ Control Panel นะครับ ทำการเข้าไปในส่วนของ Clock ตั้งค่าใน Language ก่อน ในส่วนของ Admin นะครับ ให้เราใช้เป็น ภาษาอังกฤษนะครับ เพื่อจะได้ไม่มีปัญหา กับโปรแกรมอื่นๆ ส่วนของ Format เราจะใช้เป็นภาษาไทยนะครับ ในส่วนของเวลานะครับ ให้เรามา เปลี่ยน Time Zone นะครับ เป็น UTC +7 นะครับ นี่นะครับสำหรับ Bangkok กดโอเคไปเลย ส่วนต่อมาที่ผมตั้งค่าใช้งานเองนะครับ ก็จะเป็น Google Chrome นะครับ แล้วก็ทำการดาวน์โหลด Google Chrome และติดตั้งได้เลย ค้นหาคำว่า Chrome นะครับ แล้วก็ทำการคลิกลิงก์เข้าไป ทำการดาวน์โหลดและติดตั้งได้เลยครับ ครับเมื่อเรา เข้า Chrome มาแล้วนะครับ จะขึ้นหน้าต่างแบบนี้นะครับ หากเราไม่ต้องการให้ขึ้นบ่อยๆ ให้เรากดตรง Show More นะครับ แล้วก็กดในส่วน นี้นะครับ ให้เราเลือกเป็น ไม่ต้องโชว์หรือว่าเลือก โชว์บางครั้งก็ได้ครับ ส่วนผมก็จะเลือกสุดท้ายเลย กด Yes ไป ครับก็เสร็จไปแล้วนะครับสำหรับการ ติดตั้ง Windows นะครับ ในส่วน ตอนนี้เราก็รอเพียงแค่ Windows Update เสร็จนะครับ แล้วก็ทำการ Restart เครื่อง เท่านี้ก็เสร็จสิ้นแล้วครับสำหรับการติดตั้ง Windows